ทั้งหมดนี้อยากให้คุณมองไปที่จอนี้ครับ
คนรักโพอาร์เธอร์
ตอนนั้นดู MV Is You ค่ะ
รู้จักคิบอมจากซีรีส์อะค่ะ
ดูรายการเกมฮาท้าพิสูจน์
รู้จักจากนิตยสารสักเล่ม
ในรายการ X-Man ดูรายการวาไรตี้เมื่อประมาณ 7 ปีที่แล้วค่ะ
รู้จักจากการเป็นนักร้องค่ะ ก็รู้สึกว่าคนนี้เป็นแรปเปอร์ที่เสียงเข้มมากเท่ดีค่ะ
ทำให้รู้สึกว่าเอ้ยผู้ชายคนนี้มีเสน่ห์ ภาพลักษณ์แรกก็คือรอยยิ้มเลยค่ะ
ชอบรอยยิ้มเวลาเห็นแล้วเป็น killer smile ค่ะ
รอยยิ้มค่ะ
ชอบที่รอยยิ้มค่ะ รอยยิ้มค่ะ
คือน่ารักมากเห็นแล้ว รักตามเวลาที่เขายิ้ม
ชอบคิบอมตรงรอยยิ้มค่ะ แล้วก็ความกวนๆของคิบอม
ชอบตรงซิกแพค
สายตาที่เขามองแฟนคลับความรู้สึกที่เขาสื่อออกมาให้เราทำให้เราแบบสัมผัสได้ว่าเขารักเราเหมือนที่เรารักเขาจริงๆ
บางทีก็เรียกคิบอมว่าบอสคิมค่ะ บางทีก็เรียกอ้วน
บอสคิม
ก็เรียกว่าตะนัวคิมคิบวมเรียกน้องบวม
ช่วงหลังๆก็จะเรียกหมีบอมแล้ว
อยากจะบอกว่าให้รักษาสุขภาพ
ให้คิบอมรักษาสุขภาพ ดูแลตัวเองเยอะ
ก็อยากให้คิบอมรักษาสุขภาพค่ะ
ๆ อยากให้พักผ่อนเยอะๆค่ะ
เป็นตัวของตัวเองอย่างที่เป็นอยู่แล้วก็ทำในสิ่งที่อยากทำต่อไปค่ะ
อยากให้คีบอมมีผลงานให้เราได้ดูเยอะๆค่ะ
ช่วยเล่น IG บ่อยๆด้วยค่ะ
อยากให้บอมผลิตผลงานออกมาเรื่อยๆ ต่อเนื่อง
รอยยิ้มของบอมทำให้ทุกคนสดใสอะค่ะ ก็อยากให้ keep smiling ค่ะ
ก็ขอบคุณที่กลับมาตามสัญญาเราแบบเรารู้สึกได้ว่าแบบว่าเขารักเรา
ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลือกที่จะมาเก็บความทรงจำดีๆกับพวกเราที่ประเทศไทย
ก็ขอบคุณนะคะที่สร้างผลงานดีๆมาให้เรารับชม
ขอบคุณที่มาค่ะที่มาหาแฟนๆนะคะ
บอกว่าขอบคุณนะคะที่ไม่ลืมแฟนคลับประเทศไทย ขอบคุณที่ยังคิดถึงแฟนคลับชาวไทยอยู่
ไม่ว่าเขาจะทำงานเหนื่อยแค่ไหนต้องการกำลังใจหรือให้หันมองหาพวกเรา
ขอบคุณในความอดทนความพยายามของเขานะคะ ไม่ว่าจะลำบากขนาดไหนก็อยากให้นึกถึงพวกเราเสมอว่าพวกเราจะคอยอยู่เคียงข้างเขาขอให้เป็นคนที่น่ารักและก็ดีแบบนี้ตลอดไป
ทุกคนจะสนับสนุนพี่บอมตลอดไปนะคะ
ก็ Happy Birthday นะคะคุณพี่บอมแล้วก็มีความสุขมากๆ
ก็อยากให้บอมมีความสุขมากๆอะค่ะ อยากให้ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆอะค่ะ
ค่ะขอให้อยู่เป็นรอยยิ้มของเราไปนานๆนะคะ ขอให้คิดว่ามีความสุขค่ะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีแรงเยอะๆทำผลงานให้เราได้ดูกันเยอะๆค่ะ
ก็อยากจะบอกบอมว่าขอให้ทุกวันเป็นวันของบอมนะคะ ก็มีความสุขมากๆค่ะ
มีความ happy กับชีวิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
I wish you all the best นะคะ
มีความสุขมากๆ แล้วก็ให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุข
สุขสันต์วันเกิดนะพี่บอม
มีความสุขมากๆนะคะ
รักตลอดนะ
เหนื่อยเมื่อไหร่ก็ขอให้มาหาพวกเรา
ขอให้สิ่งที่พี่บอมทำทุกๆอย่างประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะออกมาดีไม่ดียังไง พวกเราก็จะอยู่เคียงข้างพี่บอมตลอดไปนะคะ
ไม่ต้องผอมมากไม่ต้องอ้วนมากน่ารักอย่างนี้ตลอดไป เป็นที่รักของแฟนคลับชาวไทยตลอดไปค่ะ
วันนี้พี่คงได้รับหัวใจของพวกเราไปแล้ว หวังว่าพี่จะเก็บมันไว้แล้วก็คิดถึงเรามากๆ แล้วก็กลับมาหาเราบ่อยๆนะคะ
คิดบอมร้องไห้ นี่คือเค้กวันเกิดครับที่แฟนคลับทุกคน เขาอยากจะเซอร์ไพรส์คุณครับ ที่เขาบอกว่าจะไม่ร้องเพลง Happy Birthday ให้จริงๆแล้วเขาโกหก
너무 이뻐요.
เขาบอกว่าสวยมาก ขอบคุณมากเลยนะคะ
คุณพร้อมจะร้องเพลง Happy Birthday ให้กับคนที่คุณรักหรือยังครับ เวลานี้เป็นของคุณกับคีบอมครับเชิญครับ
อุนจิมา
ให้คีบอมช่วยนำร้องไหม มา พวกเราดีกว่า 1 2 3
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you.
คีบอมอยากจะขอบคุณอะไรกับแฟนๆไหมครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
저번에 팬미팅 때 울어가지고 두 번 다시 눈물 안 보여야지 했는데 이 감동은 매번 오네요.
เขาบอกปีที่แล้วมาก็ร้องไห้นะคะ แต่หลังจากนั้นเขาก็สัญญากับตัวเองว่าถึงมาประเทศไทยเราเจอแฟนคลับยังไงก็จะไม่ร้องนะคะ แต่มาทีไรก็ต้องร้องทุกที
항상 항상 응원해줘서 너무 고맙고요.
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนด้วยนะคะที่ให้เป็นกำลังใจให้กำลังใจเขามาตลอดนะคะ
고마워요.
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคิบอมครับขอบคุณทุกคนด้วย เอาละครับโอกาสดีๆแบบนี้นะครับน่าจะเกิดขึ้นอีกในปีหน้านะครับ ซึ่งวันนี้งานของเราน่าจะมาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ปรบมือให้กับคีบอมด้วยครับ แล้วปรบมือให้กับ